สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปิดไม่ให้เบอร์ต่างประเทศโทรเข้ามาหาเบอร์เราได้นะครับ วิธีนี้นะครับก็สามารถป้องกันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกลวงเราได้นะครับ สามารถป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราไปที่การโทรของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งแล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เรากดตามนี้นะครับ ดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ จากนั้นนะครับขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็รอข้อความนะครับ รอข้อความแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คุณได้ระงับสายเรียกเข้าจากต่างประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่นะครับที่ต้องการจะกลับมาเปิดนะครับ ก็กดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ เผื่อมีญาติต่างประเทศนะครับ ต้องการที่จะกลับมาเปิดก็กดตามนี้นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับ วิธีการปิดไม่ให้เบอร์ต่างประเทศโทรเข้ามาหาเบอร์เราได้นะครับ ก็สามารถป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ